ต่อไปก็จะสรุป รายรับรายจ่ายเดือน เมษายนที่ผ่านมา รายรับทั้งเดือน 64,080 บาท ประมวยเมินบุญปัน80 รายจ่าย 56,212 บาท 73 สตางค์ ประเมินประมวยเปือนปีรวยปีตนบ 73 สตางค์ ช่วงนี้ก็นะค่าใช้จ่ายก็ นะ คือว่า ค่าสันไทยนะประโดร พระหลังคา นะกดจากกระเบืองกับสันไทยนะกดกระนาว กดชื่อนะ เธอไว้ลูกบันเนานะลูกโมเป็นบอลเนา เลยต้องบูรณะ เพราะถ้า จากวิโนโมเจริญชนะ องค์ลูกตกไกล ดักทองจีรบันมาพี30ทองนว่าอยู่นะ เวียนโนวิจารณ์นะแต่เป็น พง เมียนลงในตนุจาบยึดเลยอยู่นะ แต่ว่าคเนียนก็สีคลาวิคลา ก็เลยนำบูรณะ ก็หนึ่งประบาทติดอยู่ระอยู่นะเพราะทะเบียนเจียนเอา ส่วนไม่โคยเองก็สมเสม หลังคาวิเลยอยู่นะบอลตำบลก็ปวดเวียดบอลสรุยหน่อย นะเวียมันประกบเนียลางเราเรียกประเคเพลงมันก็เพลงวิสระนะ ก็ท่านแกอยู่ไรก็ทำแต่เมียลูกเราก็ตุกสันเลยนะ พอเมียลูกมันก็ต้องปรับปรุงแก้ไข โยกระเบิงจะดักสันไทย ดักฟ้าพองนะฟ้าสันไทย มาเองมันไวฟ้าเจ้าก็ตรงติดนะตะโนติดอยู่ก็เลยต้องวัดฟ้า นะอันนี้ก็ นะ ต้องถือไปดังทนังถือ ช่วงกฐินโรยก็มันทวิยูโหดอยู่นะเวียจำมันบาน เพราะถ้า ลูกต้องโนนะต้องเมียนบอลโนมันโนตลานี่ก็ นะเวียระบอกเก็บบางอย่างเวียเก็บตุ้มบานอยู่นะเวียบัตรนะเลยต้องเมียนกด ลกดันเวียนวิชิตอยู่พงระบอกเปรระบอกนะอันนี้ นะก็จำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไข นะ มางบมันพออย่างนั้นก็ยกงบกนาหมดสันอยู่นะเพราะว่า งบกนาก็ถือว่าอยู่มาสำรองใจ ดันวิริยา มันกฐินมันก็สมหักนะหักโจรวิ่งนะเพราะว่าวัดเป็นกองทุนนะนักเจริญกองทุน ก็พยายามที่นำ ยกมาบริหารนะแก้ปัญหา นะทั้งที่ไปดังว่าท่านมันเธอไว้นะแต่ว่ามาสภาพเจ้ามันเธอมันบาน นังมโนแบบมันเธอไว้มันบานเองก็เธอตามกำลังเต็งโต นะมันอ้อยเวียดทุกวันนับอีกนะ อันนี้คือการบริหารบางอย่างที่ต้องเธอ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะมกนะ อ้อยเวียบาน ลูกบานโนบานอาศัยนะ มากับลูกบานอาศัยก็สะอาดอยู่นะบานถือความสะอาดบานบ่อบานจูด นะเวียกันสะอาดนะอันนี้คือ สภาพของกฎนะมาเมียนลูกเนาก็สกปรกนะ เวียก็ธรรมดาอยู่อันนี้ก็คือกวยเวียก็ระบาดที่มันทมนะเกิดกฎมันทมกฎตู้ ข้างกรองก็เราบานเดตองเธอข้างเลือไอวิเจียอยู่นะ แต่ไปเกิดกฎชื่อกันนี้ก็ซีคลาแต่ก็พอแต่ปรับปรุงโนบานโนอยู่นะ อันนี้คือทางวัดก็พยายามที่นั่ง แก้ปัญหานะนำทายกมือ นะก็พยายามคือทาวิพอสมบัติเน่านะส่วนกอดตะเกียงนู้ มาสมในจิตซุ่มบานในปุกขลังมันจะรื้อมาอย่างอันนี้ก็จำมือแต่เมียนงบสมกุยรื้อ นะสมกุยรื้อใจ นะรู้กระดักหลังคาเธอมาเจนอยู่เธอมาเจนขนบาน เก็บระบอกก็บานลูกโนก็บาน นะเพียงแต่เองก็ต้องโรบอทเก็บระบอกนะอันนี้คือ กดก็มีประโยชน์เนาะแต่เชื่อนี่ต้องอยู่ใจอยู่ผมเชื่อนี่ต้องอยู่ใจมันต้องเธอเชิญวิรักษายาก นะมาทมกดเชื่อก็เลยต้องรื้อใจอยู่โนกำบอรโนเดกแค่น้ำทน มากัดเชื่ออย่างน้าก็มันทนก็ได้เจริญนะสู้มันบาด นะพยายามก่อใจเวียก็เกิดเริ่มตีเดียวเวียก็เลย เวียมันโรย นะอันนี้คือมาเมียนเชื่อเองเธอพงโต๊ะเตียงพงโซฟาจี้ยังอยู่เธอบอลระบบเปรเฟอร์นิเจอร์ มันแต่เธอกดให้เกิดเรื่องทมนะอันนี้คือเคยปัญหา นะเวียมันโรยโยมเธอโรยมันโรยนะ ก็ได้กด ตัวที่นังโบราณให้ที่มาปรับโยมถ้าโยมไม่อยู่สันไทยก็ได้แต่เป็นนางโรยแต่ใหญ่ วัดเองเราเชื่อวิจารณ์จากสันไทยเวียปะเมฆเชื่อเปาเวียมันแบกเลยกระเบื้องแต่โยมไม่จ้องบาน โยมไม่จ้องบานกระเบื้องโยม แต่มาท้ายระบอบนาที่บางอย่างที่ตามโยมเนี่ยตะโคนโยม อันนี้ก็เกิด เรื่องที่ต้อง โยมต้องเข้าใจ แต่มาตามศรัทธาโยมในไปจากสตางค์โยมบอกว่าสร้างหนอ เองเธอตามศรัทธาร้อยเวียมันโรยอยู่ แทนที่เองมัดมานองโรยแต่เลยก็ต้องหมดรือใจเธอทำไมติดนะ อันนี้คือปัญหาบางอย่างตามจัดโยมมันบาสลาพักโซ่ได้เนี่ยแต่มาก็จังวันสันไทยเลย โยมที่ทางงบกินมันดอกก็ต้องอยู่กับมึงสุดท้ายมันโรยติดอยู่ อนาคตก็ต้องรือดักสังไทยเด็กๆเคยเด็กมาดักสังไทยโรยก็โรยแต่เลย นะนี่คือบางอย่างมนุษย์เนี่ย เวียนความคือแต่ต้องอยู่ตามกี ต้องอยู่ตามปัจจสตางอยู่ ต้องอยู่ตามโยม เองก็มันเคยพองเนี่ยบางอย่างก็ดึงเคยอย่างนั้นศรัทธา บางทีเองฉลองศรัทธาตามศรัทธาโยมสุดท้ายไม่ยากเองมันโรยนะ มาอยู่ตามปัญญาตามความรู้ตามความเข้าใจ อันนี้เวียนเหตุเวียนผล เวียนกึดมันได้แต่ศรัทธาต้อง ตามจัดโยมมาอย่างเจ้าโยมมันถือใช่ไหมเจ้าโยมมันบริจาคเงือบเลยโยมมาอยู่แบบนี้ นะเพราะว่าเวียนมันโรย ปัญหามีเกิด นะศรัทธาเมียนบางที เองก็ตามโยมก็แต่ที่โยมเคยย่อย เวียเกิดภาระทางวัดตองหมดรวมหมดประดวหมดเธอแทนที่เองเธอมานางรุย นะประ บานยูนะ อายุมีก็เวียงยังกระเบืองพองสันไทยอันนี้คือพอญาติโยมบันดิงพองแต่บางอย่างตามโยมมันบาน ตามโยมโคยต้องประมาณโคยต้องวิเลียโยมนะอันนี้คือบางอย่างแต่บางอย่างเวียพอสมควรสำเร็จสำนึกเวียก็มีปัญหาเลยแต่บางอย่างตามด้วยเวียโคย วิเลียโคย นะงบประมาณเพิ่ม แต่เองหมดมันนองรู้นะเวียมันหมดเวียมันเมียนเวียต้องมาเพิ่มติด นะอันนี้คือบางอย่างที่ต้องเข้าใจนะ อันนี้คือจนบางอย่างแต่มันตามโยมตามด้วยเวียมันกุ้มโยมมันเนยคุณเอง นะแต่โยมที่มันเข้าใจแต่ก็โอ้ยลมมันตามโยมจอนแย่ นะ อันนี้คือบางอย่างญาติโยมมาเข้าใจแบบมันได้เคลียร์ งั้นนี้ก็บันโซดขยาย ธรรมจักรนะเขมธรรมจักร นะธรรมของผู้เกษมหรือธรรมของความเกษมจากโยคะจากการประกอบนะเมียนอวิชชาเมียนวิชา เมียนทิฏฐิเมียนภพเมียนกามนะจะเมียนจรัญจนุนะ ขยายออกบานเคยแต่บางอย่าง ธรรมจักรที่เองสดับโมก็มีแต่คณะกนาล แต่บางทีความหมายวิกอันนังใจโมเจียคลำเจียคลำเพราะว่ามีเกิดการขยาย นะได้กาเมสุเขมกาเมสุนะเขมกามสุขลิกานุโยโคนะ หีโนปะหีโนอหีโนคัมโมอคัมโมนะโปถุชนิโกโปถุชโนอโปถุชโนนะ อนาริโยหรืออริโยเกิดอย่างนา นะ อนัตถสังหิโตไม่ประกอบด้วยประโยชน์อัตถสังหิโตประกอบด้วยประโยชน์ไม่เกิดอย่างนา อันนี้ซึ่งคอยขยายบางทีการโสดแบบขยายแบบสัสระใหญ่ก็ความหมายแบบเตันเจียลา นะเพียงแต่ต้องคอยปรับนะคอยปรับปรุง นะ คอยเวียคอยถูกต้องมันออกมันไตเพราะการปรับ เองมันสามารถที่จะปรับเอาวิสมบูรณ์บานกรุบอย่างอยู่แต่ต้องคอยปรับตัวมันน้องแก้ นั่งแบบพิธากามสุขัลลิกานุโยกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคการประกอบในการทำนะในการกามสุขัลลิกานุโยโคกามะความใคร่ กามสุขัลลิกาการประกอบนะคือการตามใจนะตามความชอบนะนางกามกามไม่เจริญอย่างวัตถุกามกิเลสกามก็บาน นะสิกขากามธรรมกามก็บานอัตตกามนะ อันนี้ขยายเขมกามนะ ไว้บานเคยแต่ความประกอบในการ อยากเกษมอยากความเกษมอยากปลอดโปร่งนะเกษมนี่ปลอดโปร่งจาก นะระวังมันเจียโยมนะอันนี้คือความหมายที่ค่อยๆขยาย นะส่วนตัวขยายนางข้อคละเตราคละว่าเวกันทุกอย่างเรา นะพอโซตโรย สภาวะวิกันเปรสภาพ วินังเปลงนะ วินังข้อวันตราวินังมันเหมาะสมวันตราก็ต้องคุยมาปรับปรุงขยายไว้วิเจียไว้เวียเตรา ไว้เวียเหมาะสมนะ พอทำไมเองก็ต้องอยู่ตุจักเกิดหลักสัน นะอุบัติเองแต่ตุจักเวียเจียอย่างนามันเจียอย่างนา ข้ออย่างนาเตราอย่างนานะเพราะว่าตุจักเวียเกิดธรรมะขนาดขนามันบันปรับตาทรวยนะ พอเองมาขยายเกิด นะชุดเซลเป็นมุนบันปัจจุบันธรรมนะนี่ก็เขมธรรม นะตอนต้นการพรหมวิหารธรรมนะขยายตัวจึงเจริญบันเองค่ะธรรมจักรมีเมนเจริญยางนะเวียนเมนเคมายาง นะมาอธิบายขยายตัววิเมนเจริญเกิดรวยเกิดเปิ้นอยู่นะขยายบาน นะธรรมจักรมาบทในโซนบันโรชนำมันหมดอยู่นะมาขยายเอาสดับนะ อันนี้เขาขยายมุนขยาย อธิบายขยายความเอ่ยวิเจีย แต่ความหมายวิกอันหนึ่งเมียน ข้อคลาเราคลาเพราะว่ามีเกิดการเปลง นะขยายของเก่า นะต่อยอดของเก่าระบอจ้า ที่ครูบาอาจารย์ปรับทุก ส่วนเวนนางข้อคลาเราคลาก็ควยหมด ศึกษาควยมาค้นคว้า ควยมาทดสอบทดลองนะเพราะว่าบางอย่างมันเธอสันมันเด้งแต่วิเจียมันเจียอย่างนา นะอันนี้คือตองหมดตั้งหลักหมดสันคล้ายๆกับว่าเองขยายมือทายอย่างเจสัน นะส่วนรายละเอียดนะ วินังเกิดอย่างนั้นก็ต้องหมดกวยแก้ไขกวยมาศึกษาตัวนาเวีย ข้อตัวนาเวียมันข้อตัวนาเวียเหมาะสมมันเหมาะสม นะนังสภาวะธรรมแต่ละคออยู่นะเพราะว่าเวียขยายบัน ต้องเกียร์กับบันนะต้องมันเกียร์กับบัน นะอันนี้คือ การเรียนนะการเรียนหรือการ การปฏิบัติก็ด้วยการ นะเจ้าใดเธอที่ให้การโสดก็เกิดการเรียนติดมาอย่างเรียนรู้ นะขณะ นั้นเดี๋ยวนั้นนะมันบานขึ้นทุกมน มันบานแต่งทุกมนนะเกิดระบาดที่เกิดมสสระ นะเกิดธรรมะสดๆร้อนๆปัจจุบันธรรม นะอันนี้คือการระบาดที่ ในประยุกต์นะเกิดการประยุกต์การบูรณาการ เธอยังนาเธอไอไปปิ้ง เธอไอไปครบเธอไอไปจุ้มเธอไอไปเหมาะสมเธอไอไปเสมอ นะก็อย่าไปเป็นเจริญอย่าง นะอันนี้คือบางอย่างก็ตามคุยสดับเธอแต่วิเมียนติดมามุม นี่แสดงว่าเคยติดมามุม นะ ทำมาจากจักขุอุทปาธิจักขุงนะ อันนี้คือการจักขุนะมาจักขุงยังการทุติยวิภัตแต่ว่าที่เปร สมัยเป็นดาววิเตียนเมียนหลักไวยากรณ์มาจับก็เลย ยังอยู่หลักไวยากรณ์แต่จับอย่างที่เวียนบานนะบางอย่างเรื่อง เลยเราเเลยไวยากรณ์กัดกรอยหลักภาษากัดกรอย นะบางอย่างก็ต้องคุยศึกษานะ จากจักขุก็เกิดธรรมจักสุเกิดเขมธรรมจักสุนะ ดวงตามองเห็นเขมธรรม เขมญาณังความอย่างรู้ความเกษม นะเขมปัญญาปัญญา ความรู้ความเกษมนะเขมวิชาวิชา นะความรู้ความเกษมเขมาโลโกแสงสว่างของความเกษมอุตปาที่เกิดขึ้นแล้ว นะก็จะเป็นขยายใจ นางแบบไม่แต่จักขุเกิดขึ้นแล้วนะจักขุอุตปาได้พเนกอย ญาณังเกิดขึ้นแล้วด้วยความได้ญาณตนาญาณนะ ปัญญาเกิดขึ้นแล้วนะปัญญาอุตปาทินั่นปัญญาตนา วิชาเกิดขึ้นแล้ววิชาอุตปาทินั่นวิชาของอารานะ อาโลโกอุตปาทิแสงสว่างอุตปาทิเกิดขึ้นแล้วได้แสงสว่างเสด็จได้แสงเสด็จ ได้เสด็จพลืออยู่อันนี้คือ ความหมายที่พยายามขยายมือแม้แต่ทิฏฐิเรื่องทิฏฐิสัมมาทิฏฐิเรื่องทิฏฐิโอย เป็นแม้แต่ทิฏฐิสามัญญาตาความเห็นเสมอกันสัมมาทิฏฐิสามัญญาตาความเห็นถูกต้องเสมอกันเคยจะตรง เคยได้เคลียอยู่นะเคยเราได้เคลีย นะมิจฉาทิฏฐิสามัญญาตาความเห็นผิดเสมอกันเหมือนกัน นะเคยข้อก็เคยตัวนี้ข้อตัวนี้เรา นะวิมันเจริญอย่างเจริญความหมาย นะเคยมันข้อเคยมันเราวิเกิดอย่างนาในมุมมองของธรรมมุมมองของโลก มุมมองของตนเองมุมมองของนิตินะวิมันเจริญอย่าง นะคำว่ามิจฉาทิฏฐิสามารถขยายบานในเราเจียก็บานเรามันเจียก็บาน นะแปลในแบบโลกที่เข้าใจแปลในแบบธรรมะที่เข้าใจ นะอันนี้คือบางอย่างที่เกิดขยายให้เคยนะสัมมาทิฏฐุชุกรรมมังการทำความเห็นถูกให้ตรงมิจฉาทิฏฐุชุกรรมมังการเห็นความเห็นการทำความเห็นผิดให้ตรง เธอความเคยตรงไอวิตรอง เธอความเคยข้อไอวิตรอง นะเคยเตะ วิเมนเจริญอย่าง นะเพราะหนึ่งแบบนี้แต่สัมมาทิฏฐิได้สัมมาทิฏฐิตัวนาวิทิฏฐิวิเมนเจริญอย่าง ทิฏฐิโยคะทิฏฐิสังโยคะทิฏฐิวิสังโยคะทิฏฐิสัมปโยคะทิฏฐิวิปโยคะทิฏโถคะห้องน้ำคือความเห็น นะทิฏฐาสวะอาสวะคือความเห็น นะทิฏฐุปาทานความยึดมั่นความถือมั่นนะความการยึดมั่นความเห็นนะ กันความเคยแต่คนเองเคยเตราใช่ไหมนะ มันคือถ้าวิเมนจึงมีเปอร์เซ็นต์จึงมีวิเมนเนา อย่างบางอย่างวิเมนเจริญอย่าง นะอันนี้คือการขยายเรื่องของปัญญาเรื่องของความรู้วิอาจเกิดสัมมาปัญญามิจฉาปัญญาก็บานนะ รู้ถูกรู้ผิดนะฉะนั้นต้องศึกษาต้องเจริญหกอย่างจนเจริญเรื่อย สัมมาญาณังมิจฉาญาณังรู้อย่างรู้ผิดอย่างรู้ถูกสัมมาญาณทัสสนังมิจฉาญาณทัสสนังเห็นความอย่างรู้ถูกเห็นความอย่างรู้ผิดเคยในวิขยายตอนนี้นะ สัมมาวิมุตติพ้นถูกพ้นผิดมิจฉาวิมุตติพ้นผิด นะสัมมาวิมุตติญาณทัสสนังเห็นความอย่างรู้ นะ เห็นความอย่างรู้ นะถูกนะเห็นอย่างเห็นความอย่างรู้ความพ้นถูก มิจฉา วิมุตติญาณทัสสนังเห็นความอย่างรู้ นะพ้นผิดนะพ้นขอบพ้นเตรา นะนั่งแบบนี้เราแค่สัมมาสมาธินะความตั้งมั่นถูกมิจฉาสมาธิ ความตั้งมั่นเห็นผิดนะสมาธิก็ต้องสมาธิโพชฌงค์สัมโพชฌงค์สมาธิพระสมาธิสี สมาธิภาวนานะ เป็นเมนสมาธิ เทศสมาธิอุเทศสมาธินิเทศสมาธิเป็นนิเทศ นะ สัมมาสมาธิสมาธุเทศสัมมาสมาธินิเทศสัมมาสมาธิปณินิเทศมิจฉาสมาธิสมาธุเทศมิจฉาสมาธินิเทศมิจฉาสมาธิปณินิเทศ คือในการแสดงการสวดนะอุเทศการสวดการโสดอุเทศนะนิเทศการชี้แจงนะอธิบาย ปฏิเทศการย้อนแสดงอธิบายย้อนปฏิเฉพาะตัวตนกลับช่วยเตวิเมนเจริญอย่าง เป็นเมียนเคมาอย่างเองก็โซนมาอย่างมันพอต้องมาอธิบายนิเทศนะ อธิบายเข้าใจ นะที่โซนมันเกิดอย่างหน้านะความหมาย นะปฏิเทศติด ชี้แจงย้อนกลับนะปฏิเฉพาะตัวตนกลับ ตอนเตวิเกิดอย่างหน้าตอนโมวิเกิดอย่างหน้า นะอันนี้คือ สภาวะบางอย่างเองต้องมือเคมาเลื่อยมันบานมันพอ แต่ลือแต่ลูกโสดโอ้ข้อห้อยเตราห้อยบันมือแต่อธิบายเกิดอย่างนา นะ นะอธิบายก็ไม่อธิบายเจริญเลื่อยตอนเต้าเกิดอย่างนาตอนโมเกิดอย่างนา นะต้องเต้าต้องโมนะ นะอดีตเกิดอย่างนาปัจจุบันเกิดอนาคตเกิดอย่างนา นะเวียงเมียนจุดจบบอนตราให้มันเมียนจุดจบในบอนตรา เรื่องของสติปัญญาเรื่องของบางอย่างเบอละเอียด นะมันสามารถที่นางอธิบาย มังไปให้เข้าใจบานก็ต้องคุยศึกษาตัวเจ้านะ อันนี้คือเรื่องของปัญญาเรื่องของความรู้ นะสุดท้ายนี้บนกษลที่ญาติโยม บ้านมาตั้งจัดเทิงในก็มารมเนี่ยกัตบะเดชะพลวะปัจจัย จูนอุทิศบนกษลอยวิญญาณบรรพบุรุษครูบาอาจารย์เมโอบางปูนครูบาอาจารย์ครูพเนีย มีเทวดารักสรรพสัตว์นะพรหมโพธิสัตว์ เยียบ จันเจริญภพจันเจริญภูมิจันเจริญ มิติ นะแล้วก็บนกษลที่บ้านเธอก็จูนให้ญาติโยมจงสุขความสุขความเจริญ ไม่นายโยมเองกับเองเจริญรุ่งเนียเทิน